ครับ สวัสดีครับผม พบพ้อกันกับผมอีกเช่นเคยครับ กับครูแห้วครับผมใน channel ครูแห้วถั่วทีปถั่วแดนครับผม โดนแล้วครับผมที่บ่ได้อัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับครืนดักนกนะครับ เป็นครืนแขวนนะครับ แบบ หมุนได้เปลี่ยนเอ็นได้นะครับพี่น้อง ก็มาอัปเดตให้เบิ่งว่าช่วงนี้ก็ ยังรับออเดอร์อยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พี่น้องที่ รับชมทาง YouTube นี่แหละนะครับ เป็นหลักนะครับ ก็สั่งกันเข้ามานะครับ ชุดที่ พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นชุด 48 บ่วงนะครับ ครืนแขวน หมุนได้เปลี่ยนเอ็นได้ 48 บ่วงนะครับ 48 บ่วงนะครับ ค่ะ สิมี เส้นอะไหล่พร้อมเปลี่ยนกรณี เอ็นงอ เอ็นบิด เอ็นอะไรนะครับ คันมันติดนกติดหยังแล้วก็กระดิ่งนำลูกหนึ่งนะครับ อะไหล่ห้าเส้นนะครับ นี่ก็คือชุด 48 บ่วง Limited 48 บ่วงนะครับ ก็ มี เวอร์ชันเดียวนี่แหละครับผมพี่น้องนะ หลังจากที่ เฮ็ดมากับปรับปรุงมาเรื่อยๆก็ได้ มีเวอร์ชันสุดท้ายก็คือ 48 บ่วง แต่สำหรับ พี่น้องท่านใดนะครับ ที่ อยากสิสั่งตามสั่งนะครับ แบบ 40 50 60 บ่วงอะไรเงี้ยก็ สามารถสั่งได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ทางที่ผมเฮ็ดอยู่ประจำตอนนี้ก็คือ แบบ 48 บ่วงนะครับ ซึ่ง บอกได้เลยว่า ไม่เหมือนกับค่ายอื่นแน่นอนนะครับ กะเหตุผลบ่มีหยังหลายพี่น้อง จากประสบการณ์ที่ เจ้าของใช้งานแหน่นะครับ ยามเฮาไปพ้อหมาย ยามเข้าหมาย เวลากางครืนนะครับ เวลาเฮากางบ่วงกางครืนของเฮานี่นะครับ คือบางสถานการณ์เราไม่สามารถกางเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ หรือสี่เหลี่ยมได้ เฮาก็อาจจะได้กางเป็นสามเหลี่ยม นะครับ เวลาเราปล่อยบ่วง นะครับ เราจะคำนวณง่าย คันกางสามเหลี่ยม คันอยากให้มันด้านเท่ากัน 48 หาร 3 ก็ลงตัวด้านละ 16 บ่วงพี่น้อง คันหาร 4 นะครับ กางสี่เหลี่ยมก็เป็นสี่ด้าน 12 4 เป็น 48 นะครับ อันนี้ที่ผม ออกแบบมาก็เพราะจากประสบการณ์ เวลาเฮาไปกาง เวลาเฮาสิตอกหลักพี่น้อง มันสิได้คำนวณง่ายนะครับ เวลาตอกหลักแรกผูกไว้เรียบร้อยปุ๊บก็ปล่อยไปนะครับ 16 บ่วง ตอกหลัก 2 นะครับ ตอกหลัก 3 มันก็สิได้สามเหลี่ยมพอดีนะครับ มันสิได้คำนวณบ่ยากนะครับ ถ้าสมัยแต่ก่อนผมก็เฮ็ด 30 บ่วง 40 บ่วงนะครับ คัน 40 บ่วงนี่เวลาเฮาไปกางสามเหลี่ยมนี่ ลางเทื่อคำนวณยากพี่น้องนะครับ ขาดๆเกินๆ อันนี้ก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง หลังจากที่ทั่วทีปทั่วแดนเรื่องเล่าต่างๆนานามาโดนแล้วก็ กลับมา สู่ เรื่องราวของครืนดักนกนะครับ ครืนแขวนแบบนี้สามารถดักได้ทั้งนกไก่นานะ หรือว่านกกวักนั่นแหละครับผม แล้วก็นกอีลุ้ม นกตูม อันเดียวกันนะครับเนาะ แล้วก็นกเป็ดน้ำนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งหลายผู้หลายคนก็นำเอาไปประยุกต์ใช้ อย่างผมนี่กรณีฉุกเฉินมากอะ พังพอนหรือว่าจอนฟอนบ้านเฮานี่พี่น้องนะครับ กางเลียๆดินนะครับ กางแบบสายยาวเลย แล้วก็สองทบให้มันนั่นขบกันแหน่จักหน่อยนะครับ เปิดเสียง ถ้ามีโตคันมาแล่นผ่านบริเวณนั้นก็มีโอกาสได้โตคือกันนะครับ เนาะ เอา โอเคครับพี่น้องครับผม กะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องทราบ ชุดนี้ครับผมนี่ ชุดนี้กะสิได้เดินทางไปทางอำเภอนาด้วง จังหวัดเลยพุ้นล่ะครับผม นะครับ เพิ่นก็สิส่งต่อไปให้พี่ให้น้องอยู่ทางต่างประเทศใช้ เพิ่นว่าสิเอาไปดักนกเป็ดน้ำนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ได้อุดหนุนทางค่ายของเฮา เอาพี่น้อง พบพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ ครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ คันผู้ใดพบเจอคลิปนี้ เข้ามาเจอคลิปนี้ก็ นี่คือครืนดักนกเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พบพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ วันนี้ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับผม